Yeah.
ผมได้มีโอกาสไป test เกมหนึ่งมาครับ ซึ่งดูจาก trailer แล้วเนี่ยมันดูน่าสนใจจริงๆ และสำหรับตัว trailer เองเนี่ยก็ทำออกมาได้อย่างใส่ใจมากๆ ฉากต่อสู้สลับโน่นนี่นั่นลื่นไหลชวนน่าดูมากๆครับ และยังบ่งบอกถึงตัว gameplay ต่างๆ มี gadget มี skill แต่ที่สะดุดสายตาของผมที่สุดเลย มันจะมีจังหวะที่น้องหูแมวสุดน่ารักเนี่ยกำลังต่อสู้กับแม่สาวนินจาครับ เฮ้ยนั่นมันอะไรวะนะแต่พอได้ดูไปเรื่อยๆครับก็เจออีก ฮะมันคืออะไรวะแล้วดูเหมือนเขาจะตั้งใจนำเสนอตรงนี้เอามากๆเลยครับเกิดความสงสัยขึ้นมาในทันทีก็เลยลองเข้าไปเล่นดูแต่ก่อนจะไปดูเนื้อหาส่วนถัดไปนะครับในฉากหน้าโหลดเกมเนี่ยดนตรีโคตรมัน เกมนี้มีชื่อว่า STRINOVA ครับ เป็นเกม shooter ที่ให้อารมณ์คล้ายๆกับพวก valolant CSGO และยังแอบมีโหมดคล้ายกับ Overwatch อีกด้วย ถึงอาจจะดูเหมือนแบบเป็นเกมยำๆมาใช่ปะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังมีกิมมิคของตัวเองครับที่แปลกและยังแตกต่างออกไปอย่างเห็นได้ชัดด้วยครับ เดี๋ยวพาไปดูกันอีกที โดยเราจะเล่นผ่านตัวละครที่ให้ feel แบบอนิเมะ มีทั้งตัวละครผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย มี skill ต่างๆ ที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละตัวละคร และตอนนี้ก็มีหลายตัวละครให้เราได้เลือกเล่นกัน ยังรวมไปถึงรูปแบบโหมดของเกมด้วย ที่แต่ละโหมดเนี่ยก็จะมีจุดประสงค์ในการเล่นที่แตกต่างกันออกไปครับ เข้ามาดูในส่วนของตัวเกมมันก่อนครับว่ามันมีอะไรบ้าง และผมก็ยังคงสงสัยอยู่นะไอตอน trailer ที่ได้ดูไปอะไอภาพที่มันกลายเป็น สอง ดี อะมันคืออะไรวะยังไงวะเดี๋ยวไปหาคำตอบพร้อมกันพอเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีพนักงานขาว สาวสุดน่ารักรอต้อนรับผู้เล่นทุกคนอยู่ ผมได้กดไปที่เมนู agent เพื่อเริ่มดูตัวละครก่อนและตั้งใจจะหาข้อมูลเกี่ยวกับไอ้เรื่อง สอง ดี นี่แหละแต่ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเพราะหลงอยู่ในหน้าของ agent ครับโดยเฉพาะกับตัวละครสาวสุดเซ็กซี่บีบคอที่มีให้เลือกเยอะมากโมเดลไม่มีง่อยอ่ะ perfect จัดๆหุ่นเป๊ะแน่นอนว่าผมไม่สนใจตัวละครผู้ชายและเกมนี้ยังมี skin ให้กับผู้เล่นได้เสริมความเป็นเอกลักษณ์ให้กับตัวละครด้วยเออ skin อาวุธก็มีนะทีนี้ผมก็ไล่ดูทุกเมนูด้านบนเลยมันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะเพราะด้วยตัวเกมเพิ่งเปิดให้ test ด้วยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเริ่มกันต่อเลยแต่ก่อนที่จะไปดูแมตช์กันจริงๆนะครับตัวเกมเนี่ยจะพาผมเข้าสู่ tutorial ซึ่งดีเลยจะได้ไขข้อสงสัยซะแต่ผมจะสรุปให้ฟังรวดเดียวเลยคือตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีให้เดินให้กระโดดตามจุดต่างๆครับซึ่งเกมนี้สามารถกระโดดได้สองจังหวะและในส่วนของการปีนกำแพงเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีวะสิ่งละกันเพราะว่ามันเป็นการแบบกลืนเข้าไปกับกำแพงอ่ะเออเราก็จะสามารถไต่กำแพงขึ้นไปได้พอถึงจุดหมายหรือว่าจุดที่เราพอใจกับความสูงแล้วก็กด E เพื่อกระโดดขึ้นไปยังพื้นที่ต่อไปนอกจากนี้ยังสามารถไต่ตามตัวกำแพงรอบข้างอ่ะผมหมายถึงรอบข้างนะก็สามารถทำได้ครับและนอกจากจะสิงได้แล้วในตัว trailer ใช่ปะไอ้ที่มันเอี้ยวตัวหลบอะไรสักอย่างมันมีการแปลงร่างเป็น ทู ดี และตัวของเราก็จะเอียงนั่นทำให้ hitbox ของตัวละครเราเนี่ยเล็กลงเป็นแผ่นกระดาษ การถูกทำ damage นั้นก็จะทำได้ยากขึ้นครับ และไอพอตัวมันเป็นกระดาษแล้วเนี่ย เรายังสามารถลอดผ่านช่องเล็กๆน้อยๆตามช่องเชิงต่างๆของตัว map ได้ ที่เหลือมันก็จะเป็นพวกการสอนยิงสอนหลบสอนใช้ skill ของตัวละคร ก็จะเป็นอันจบสอนเบื้องต้นครับ จริงๆเนี่ยผมก็ไปฝึกอันอื่นมาบ้างอยู่ แต่เดี๋ยวพาไปดูหน้างานจริงกันอีกทีดีกว่า โอ้ว้าว
爆弾設置完了。
แต่ทีนี้มันดันเกิดคำถามขึ้นกับผมครับว่าไอ Strinova เนี่ยมันชูเรื่องการเป็นกระดาษเนี่ยนะ แล้วการเป็นกระดาษเนี่ยมันจะน่าสนใจยังไงวะ แล้วเกมนี้มันจะรอดจริงๆเหรอ นี่คือสิ่งที่ผมคิดณตอนที่จบ tutorial ครับ แต่เพื่อให้ชัดไปเลยจาหมูหรือจ้าจากระโดดเข้าไปเล่นกันในเกมแรกครับ โหมดที่ผมจะพาไปดูก่อน และเป็นโหมดที่ผมคิดว่าน่าจะมันที่สุดและสำหรับผมนะ นั่นก็คือ team deathmatch ครับ โดยโหมดนี้จะแบ่งออกผู้เล่นเป็น สาม ทีมครับ ทีมละ สาม คนรวมแล้ว เก้า คน นัวกันใน map เดียวแน่ๆ พอตัวแมตช์เริ่มเนี่ยก็จะมีเวลาให้เรา set up ปืน ในส่วนนี้ก็จะเป็นการอัพประสิทธิภาพของตัวปืนครับ โดยมีหลายอันให้เลือกไม่ว่าจะเป็นเพิ่ม damage reload ไว recoil อะไรก็ว่าไป และพอหมดช่วงเวลานั้น หรือว่า set up warm up ก็จะเข้าสู่การต่อสู้จริงครับ
カッパラ。
โอ้ อ๋อเมื่อกี้ลอง
さん。
อันนี้ของจริง
ファーストブラッド。
やられちゃった。これでよかった。
โอเคหัว recoil มีน้ำหนัก โอเค control
覚えたぜ。
ไม่ได้แดกกูหรอก
アーマーをかっぱら。
โอเค โอเค เสียงมันช่างไพเราะ
チームシールド強化がアクティベートされました。プラズマフィールド使用可能だぜ。
โอ้โหสี่ตัวติด โอ้
これでよかった。
そら覚えたぜ。
อุ้ยเชี่ย หืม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 
子供が。
หืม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 
チーム武器強化がアクティベートされました。
โอ้โห รอดได้ไงวะ โหมดนี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่ยิงกับผู้เล่นคนอื่นเท่านั้น โดยเราก็สามารถเล่นไปอัพปืนของเราได้ตลอดทั้งการเล่นเลย และในจังหวะที่ยิงๆไปเนี่ยผมค่อนข้างชอบ recoil ในตัวเกมนะครับ มันไม่นิ่มจนเกินไป มีน้ำหนักในการดีดของตัวปืนเนี่ยระดับหนึ่งเลย คุมปืนกำลังสนุกครับ และการจบผู้เล่นในแต่ละตัวนะ มันไม่ได้ไวแบบเผลอปุ๊บตายปั๊บอะไรอย่างนั้นอ่ะ ถึงมันจะมีอะไรแบบนั้นอยู่บ้าง แต่ก็ไม่บ่อยนะครับ และหลายจังหวะยังมีโอกาสให้กับผู้เล่นอยู่เสมอ ทางนี้ก็แล้วแต่ปืนด้วย การจบแมตช์นี้ก็คือยิงผู้เล่นให้แต้มของเราเนี่ยสะสมให้ถึงครบ ห้าสิบ ตัวครับ ใครเก็บได้ก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะไป และในช่วงเวลาที่ตัวเกมดำเนินไปถึงระยะหนึ่งแล้วนะครับ เสียงดนตรีอ่ะอย่างเร้าอารมณ์ผู้เล่นน่ะ
撃破よ。そら覚えた。味方チーム残りいちキル。雑魚どもが
โอ้โห มัน
ビクトリー。
มันในหมวดถัดมาก็จะเป็นวาง bomb ครับกับปกติเลย รูปแบบการจบเกมก็คือฝ่ายบุกคือยิงฝั่งตรงข้ามให้หมด หรือวาง bomb และป้องกัน bomb ที่ฝ่ายบุกเป็นคนวางไว้ ส่วนฝ่ายกันก็คล้ายๆกันครับ ยิงฝั่งตรงข้ามให้หมด หรือแก้ bomb ที่ฝ่ายบุกวางไว้ เกมก็จะเป็นอันจบครับ แต่เราจะมีแค่ชีวิตเดียวนะ นั่นทำให้โหมดนี้มันตึงมือมากๆ เดินเซ่อๆซ่าๆก็หัวแบะ โอ
โห้ระ เฮ้ย
爆弾キャリアが
ขวา
เอ้า
โอ้โหไม่เห็นได้ยังไงในสายตา
倒されました。
ก็เพื่อนมันอยู่ไหมเหรอไม่รู้ เล่นน้อยคอยนานรอรอบใหม่กันไป ในโหมดถัดมาครับ อันนี้น่าสนใจขึ้นมา มันจะเป็นการดัน object ครับ ให้ไหลไปตามเส้นทางของตัวเกม ฝ่ายดันก็มีหน้าที่ดันครับ ดันเข้าไปให้ถึงปลายทาง ฝ่ายกันก็ทำทุกวิถีทาง ไม่ให้ฝ่ายศัตรูเนี่ยดันไปถึง จุดนัวๆก็ตรง object นั่นแหละครับ และโหมดนี้เรายังสามารถเกิดได้เรื่อยๆครับ โดยมีเวลา delay การ spawn ต่อการตาย
よし。
ทีนี้พอผมได้ไปลองเล่นเองจริงๆแล้วเนี่ยจนพอเข้าใจอะไรบ้างแล้ว ความคิดที่ว่าเกมมันจะไปรอดเหรอวะมันหายไปอย่างปลิดทิ้งเลยเว้ยตัวเกมมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆและตรงที่ผมบ่นตั้งแต่ตอนแรกนั้นอะไอเรื่องของกระดาษอะเออจริงๆกระดาษมันได้ใช้งานจริงเว้ยทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการเอียงแบบ ทู ดี ใช่ไหมเราจะสามารถหลบกระสุนได้แต่ก็ยังโดน damage อยู่ดีนะถ้าผู้เล่นคนนั้นอะยิงแม่นๆหน่อยแต่ถึงอย่างนั้นครับมันก็ยากขึ้นพอสมควรแถมเรายังสามารถเคลื่อนที่ไปต่อได้ด้วยอาจจะไม่เร็วเท่ากับ ซี ดี ก็ตามแต่นั่นก็เพิ่มโอกาสรอดให้กับเรานั่นเองหรือจะเลือกใช้ตอนที่แบบเรา reload กระสุนน่ะก็สามารถทำได้ครับ reload ไปหลบไปเคลื่อนที่ไป ในส่วนของการปีนป่ายนะครับนอกจากมันจะเป็นการเคลื่อนย้ายตำแหน่งของเราแล้วเนี่ยเรายังสามารถแอบเนียนๆได้อีกด้วยแต่ก็ไม่ใช่กับทุกกำแพงนะที่เราจะสามารถเข้าไปสิงได้มันจะเป็นเฉพาะจุดกำแพงโล่งๆเท่านั้นตรงนี้ถ้าใครมีไอเดียเอาไป combo กับ gadget อาวุธ skill มุมดักมุมมองหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นทำให้รูปแบบการเล่นของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามสภาพแวดล้อมครับ
グレネード。さあ、どれが私でしょう。わかるてるかな。全身逃げられると思ってた？
ในส่วนของการบินอ่ะส่วนใหญ่ผมก็จะเอาไว้เคลื่อนย้ายตำแหน่งครับพร้อมกับการหลบกระสุนและนี่ผมพูดแค่เรื่องของกระดาษเท่านั้นนะตอนแรกผมเข้าใจว่าตัวเกมมันจะไม่ work แล้วแต่พอได้เล่นเองจริงๆแล้วมันสนุกเอาเรื่องเลยนะเว้ยเพียงเพราะใส่แค่กระดาษเข้าไปนี่แหละมันทำให้รูปแบบการ fight เนี่ยมันแตกต่างออกไปอย่างหลากหลายมากๆเลยทีเดียวครับมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับผมถึงโหมดตัวเกมอาจจะดูซ้ำๆไปบ้างแต่ถึงเวลาเราเล่นจริงๆแล้วเนี่ยตัวเกมให้ประสบการณ์ shooter ที่แตกต่างออกไปจากเกมที่มีอยู่บนท้องตลาดณปัจจุบันครับผู้เล่นจะมีฝีมือที่เก่งจัดๆมันก็โอเคแหละแต่การใช้ skill ผสม gadget setup มุมดักมุมยิงใช้ประโยชน์จากเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่ตัวเกมมีให้รวมไปถึงสภาพแวดล้อมด้วยและที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการใช้ ทู ดี ได้อย่างคล่องแคล่วครับมันเป็นอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้ฝีมือเลยครับและถ้าใครอยากเล่น Strinova นะครับตอนนี้ สองจุดศูนย์ กำลังจะเปิดตัวแล้วนะครับเพียงพวกคุณแค่สมัครเข้าร่วมทดสอบเกมนี้ได้เลยณเวลานี้เลยนะและจะเปิดให้พวกคุณเนี่ยใกล้ชิดกับ agent พร้อมกับประสบการณ์เกมยิงที่แปลกใหม่ตั้งแต่วันที่ สิบ จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ครับบน Steam